ของเฮาเพิ่นมีงานสีเผาไทย นางไอสิมาเบิ่งกันนะ คือจังเป็นตะมวนแท้น้อ ป๊าด เพิ่นมีหอดสไลเดอร์ กรรมการก็มีแต่ผู้หล่อๆสวยๆแท้น้อ พี่น้องก็ว่าหลายหลายไอสิพาลูกมาเบิ่งงานกันนะ
เอ๊ะ
อุ๊ย
เนี่ยเบิ่งทางหลังไวๆผู้ใดน้อ แม่นสาวไอของอายบ่น้อ
เสียงผู้ใดคือไอผาแดงแท้
ไอ ลา
ไอผาแดง
เอา คือเป็นจังใดบ่ได้พ้อกันโดน
ไอผาแดงจากน้องไปโดนโพด
ไหนก็ให้ว่าสี่ปีก็ว่าให้ถ่าอายเนี่ยเป็นจังไดสบายดีบ่
ไอไปสี่ปีน้องก็อยากมีผัวตวละน้อง
อ้าวบาดนี่
ไอผาแดง
ว่า
น้องก็ได้ลูกแค่หนึ่งคน
อันหนึ่งคน
สองคน
สองฮะสองนี่คือหยัง
สองลูก
ลูกอ๋อ
สามคน
สามคู่สามคือ
ลูกคือกัน
ลูกโอ้ยหาสี่ปีแล้วมีสามคน
สี่คน
คนที่สี่คือ
สามี
อ๋อ โอ้ยจังใดวาสนาคือบอกกันไว้คือบ่เป็นจัง
โอ้ย ไอผาแดง
ครับ
น้องขอโตกันเด้อค่ะ
ไปใส่อีก
ลูกเล่นสไลเดอร์อยู่พูดเดี๋ยวน้องสิไปหาลูกก่อน
สไลเดอร์อีกโอ้
แม่นค่ะไอ
เอา
จะค่อยเจอกันเนาะค่ะไอผาแดง
วาสนาเขาบ่พอกัน
ไปก่อนเด้อไอ
ครับ
ผาแดง
ชาตินี้ขาดคู่ร่วมใจ สิทาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องอำเภอไพรบึงสวัสดีค่ะ คือฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามป่านว่านางไอ อายก็ได้ชายาผาแดง ไอ้บ้านว่าเหมาะสมเป็นสินสองตอนอ่อนเสียให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงกันฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลาเฮ็ดให้ฮักเฮาห่างป่าโชคชะตาพัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควันจนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเฮ็ดใจ เมื่อบุญบั้งไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปี ก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหาน ไงอีกจักชาติผาแดงนางไอ สิหากันไปบ่ไหวสายแม่ คือทอดคือเก่าแม้นหักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยันถึงชาตินี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบั้งไฟ แล้วฝากคำไปบอกพญาแทนบอกผาแดงยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอ ของอาย ขอเสียงพี่น้องสโลงพันธ์หน่อยเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ ฝากซื้อฝากเสียงครับเทศบาลสลงพันธ์นี่ด้วยครับเด้อครับคำขึ้นนี้ ครับ ขอเงินในอยแล้ว <laughs> เมื่อบุญบังไฟ อ้ายยังจำได้อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผา แดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบอกให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักสาดผาแดงนางไอ สิฮักกันไปบ่วายสายแม่ คิดฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบั้งไฟแล้วฝากคำไปบอกพญาแถวบอกผาแดงยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของอายศาสตร์นี้ขาดคู่ห่วมใจสิถาศาสตร์ไหม นางไอ ของอาย ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือครับ
มากหลายครับ โอ้ย
เทศบาลตำบลสำโรงพันธ์
ขอบคุณครับ
บ่คิดบ่ฝันว่านั่งไอพาลูกไปเล่นสไลเดอร์สิเดทากันฮอดศาสนานะฮะ
โดนประดันเต
โดนประนันว่าลูกคือสิเล่นสไลเด
โอ้
ขอบคุณครับ
อร์โดนแต่น้อนั่งไอ
ยโอ้กำลังใจมาล้นหลามมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เนาะสำหรับ อบตที่ผ่านหน่วยงานที่ผ่านมาแล้วยังมีรอบให้กำลังใจอีก
เอ่อ ยังมีอีกนะครับ
รอบเพลงเร็วนะครับ
อันนักร้องนี่เป็นท่านผอพร้อมได้นี่
แมนบอ
แมนท่านผอโรงเรียนบ้านสะดาวน้อย
บอ
เออ เดี๋ยวเจอท่านผอโรงเรียนไผ่บึงวิทยาคมนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเจอเลยครับ